Click หนึ่งร้อยหกสิบ ที่มาพร้อมอะไหล่แต่งของ H ทู ซี มีอะไหล่อะไรให้มาบ้างนะคะ ราคาเปิดตัวจะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ต่างกับตัวที่เป็น เอ บี เอส อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย นะคะ รายการอะไหล่แต่งที่ให้มานะคะ มีทั้งหมด สี่ รายการ เดี๋ยวเซลล์พี่นกนะคะ จะพาไปดูกันทีละรายการเลยเนาะ เอาจากส่วนหน้าก่อน ส่วนหน้านะคะที่ให้มาจะเป็นนี่ ตัวนี้นะคะครอบไมค์บังไมค์นะคะ ตัวนี้เป็นบังไมค์ของ H ทู ซี นี่ สีจะเป็นสีดำสี smoke นะคะ อันนี้คือชิ้นที่หนึ่ง ต่อมาชิ้นที่สองนะคะที่ให้มาก็จะเป็นตรงนี้เลย เป็นในส่วนของตุ้มปลายแฮนด์นะคะ สีโครเมียมของ H ทู ซี เหมือนกัน ก็พอติดแล้วก็จะทำให้แบบดูโดดเด่นขึ้นมานะคะ ถ้าเทียบกับตัวที่เป็นตัว standard เนาะ ซึ่งเป็นสีดำนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นตัวแต่งก็จะได้ในส่วนของตุ้มปลายแฮนด์ที่เป็นสีโครเมียมมา อ่ะ ชิ้นต่อไปชิ้นที่สามนะคะ นี่เลย มองมาคือเป็นเป็นสีดำเหมือนกันหมดนะคะ อาจจะไม่รู้ว่าแบบมีอะไรแต่งให้มา ตัวนี้ก็คือแผ่นรองที่พักเท้าของ H ทู ซี นะคะ ที่ระบุคำว่าคลิกไว้ให้เลย แล้วก็สแตมป์ตา H ทู ซี ไว้ให้นะคะ ตัวนี้ก็ช่วยให้แบบ ดูดูสวยขึ้น แล้วก็ช่วยในเรื่องของการแบบทำให้เราไม่ลื่น เวลาที่เราขับขี่หรือว่าใส่รองเท้านะคะ อย่างบางทีสาวๆอาจจะมีใส่ส้นสูงด้วยตัวนี้นะคะ ก็จะทำให้ลดการลื่นได้ในระดับหนึ่งนะคะ แต่ถ้าถามเซลล์พี่นกนะคะ <laughs> มองว่าตัวที่เป็น standard ของเขา original เลย อันนี้ก็ไม่น่าจะลื่นนะคะ เพราะว่าเขาจะมีแบบปุ่มๆพวกนี้ให้อยู่เนาะ อันนี้ก็แล้วแต่เลยนะคะ ใครมองว่าซื้อมาติดไว้ก็ดีนะคะ ก็รุ่นนี้ก็มีให้เลย อ่ะ ชิ้นที่สี่นะคะ ชิ้นสุดท้ายที่ให้มานี่เลย จะเป็นตัวครอบหม้อน้ำนะคะของ H ทู ซี เนาะ ก็จะเป็นโครเมียมเหมือนกันนะคะะก็ให้มาเป็นชิ้นที่สี่ อันนี้คือทั้งสี่ชิ้นที่ Honda ให้มานะคะ ในแต่งมาในตัวรถที่เป็น Click หนึ่งร้อยหกสิบ ตัวท็อป เอ บี เอส นั่นเองค่ะมีแถมมาหนึ่งชิ้นนะคะ อันนี้ไม่นับเป็นรายการอะไหล่แต่งแต่ว่าให้มาด้วยนั่นก็คือตัวนี้เลยนะคะ ติดมาให้ด้วยก็คือเป็นการฉลองนะคะสิบปีของแบรนด์ H ทู ซี นะคะ ก็ให้สติกเกอร์ตรงนี้มาในส่วนของบังโคลนด้านหน้า ก็ทำให้รถดูมีอะไรมากขึ้นเนาะ ของนะคะของแต่งทั้งหมด สี่ อย่าง พร้อมกับโลโก้ H ทู ซี แถมอีกหนึ่งชิ้นนะคะ รวมเป็น ห้า อย่าง กับราคาที่บวกเพิ่มขึ้น หนึ่งพันสี่ร้อย ถามว่าคุ้มไหม ถ้ามองว่าตัวพวกนี้คือสิ่งที่ชอบนะคะ เซลล์พี่นกมองว่าคุ้ม แต่ถ้าไม่ได้ใช้ อย่างเซลล์พี่นกเนี่ยมองว่าตัวพวกนี้ไม่ได้ใช้นะคะ แล้วก็พอติดเข้าไปแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบ เอ่อ รถมันจะดูแตกต่างอะไรเท่าไหร่นะคะ ดังนั้นเซลล์พี่นกมองว่า พันสี่ร้อย ที่เพิ่มมาเนี่ย เก็บไว้เติมน้ำมันนะ <laughs> วิ่งได้ยาวๆดีกว่า เอาตัว standard เอ่อ หรือว่าแบบถ้าจะเอาระบบเบรกดีๆ ก็คือเอาตัว เอ บี เอส ไปขับเลยดีกว่านะคะ ส่วนเราอยากแต่งอะไรบางทีอาจจะอยากแต่งนิดๆหน่อยๆ หรือใส่สติกเกอร์ตัวอื่น น่าจะประหยัดเงินในกระเป๋าได้มากกว่า แต่อันนี้แล้วแต่นะคะ ถ้าต้องได้ใช้อยู่แล้วผ่อนรวมกับตัวรถนะคะ ก็ถือว่าคุ้ม เพราะว่าค่างวดแทบจะไม่ขยับเลย ขยับขึ้นหลักสิบเท่านั้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยชอบเป็นแบบไหนก็ตัดสินใจเลือกได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็เซลล์พี่นกก็ให้มาดูเป็นครบแล้วเนาะในส่วนของ Click หนึ่งร้อยหกสิบ ครั้งหน้ามีรถรุ่นไหนออกใหม่ หรือว่าจะรีวิวอะไร เดี๋ยวฝากติดตามกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ